สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเรื่องพริกไทยมาฝากกันค่ะ ที่บ้านปลูกพริกไทยไว้2ต้น ปีนี้ออกลูกเยอะมากค่ะ ลูกเป็นช่อห้อยลงมาสวยดี เลยถ่ายคลิปเก็บไว้ดูค่ะ เรามารู้จักพริกไทยกันค่ะ พริกไทยเป็นพืชที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาของเครื่องเทศที่มีกลิ่นฉุน และเป็นเครื่องเทศที่ให้รสเผ็ดร้อนค่ะ พริกไทยสามารถนำมาทำพริกไทยแห้งเป็นเครื่องปรุงอาหาร ซึ่งถ้าทำแห้งทั้งเปลือกจะได้พริกไทยดำค่ะ เนื่องจากเปลือกเมื่อทำให้แห้งจะมีสีดำ ส่วนพริกไทยขาวได้จากการลอกเปลือกออกก่อนค่ะ พริกไทยใช้ประกอบอาหารได้ทั้งผลแห้งและสด ผลแห้งป่นเป็นผงเรียกพริกไทยป่นค่ะ ลักษณะของต้นพริกไทย พริกไทยเป็นไม้เลื้อย เจริญในแนวดิ่ง มีลำต้นหลักและแตกแขนงออกเป็นพุ่ม สูงได้โดยการพันเกาะสิ่งอื่น มีการสร้างรากพิเศษสั้นๆ บริเวณข้อ เพื่อยึดเกาะสิ่งรอบข้าง ช่วยในการพยุงลำต้นค่ะ ที่บ้านนำท่อนไม้มาทำค้างให้ต้นพริกไทยเกาะค่ะ ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยวรูปรี เรียงสลับ โคนใบและปลายใบแหลม หลังใบสีเขียวเข้มมันวาว ท้องใบสีเขียวอ่อนค่ะ ส่วนดอกเป็นช่อเชิงลด ดอกย่อยสีขาวหรือสีเหลืองอ่อน ส่วนผลมีลักษณะทรงกลม แบบเมล็ดเดียวแข็ง เมื่อสุกมีสีแดงค่ะ ผลพริกไทยที่แก่จัดจะมีสีเขียวเข้มค่ะ เมื่อสุกจะเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ สรรพคุณของพริกไทย ขับลมในลำไส้ ขับลมในท้อง แก้ปวดท้อง ขับไขมันส่วนเกินออกจากร่างกาย แก้ลมวิงเวียน ช่วยย่อยอาหาร แก้ไอ ช่วยเจริญอาหาร ช่วยขับปัสสาวะ ใช้เป็นสมุนไพรลดน้ำหนัก และอื่นๆอีกมากมายค่ะ นอกจากนี้ พริกไทยสดหรือพริกไทยอ่อน ใช้ประกอบอาหารได้หลายเมนูค่ะ เช่น ผัดพริกใส่พริกไทยอ่อน ทำน้ำพริกก็ได้ และอื่นๆอีกหลายเมนูค่ะ แต่ที่เคยทำคือผัดเผ็ดต่างๆ ใส่ในผักข้าวยำก็อร่อยค่ะ เราได้ทราบเกี่ยวกับพริกไทยแล้วนะคะ เรามาชมต้นพริกไทยกันต่อเลยค่ะ นี่คือต้นพริกไทยค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน 2 ต้นใกล้ๆกัน ปีนี้ลูกเยอะมาก กินไม่ทันค่ะ เก็บไปประกอบอาหารก็กินไม่หมดค่ะ ปล่อยไว้จนลูกแก่และสุก เลยเก็บไปทำพริกไทยดำค่ะ เรามาดูผลพริกไทยตั้งแต่อ่อนจนแก่แล้วก็สุกนะคะ ช่อนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นดอกพริกไทยหรือเปล่า ผลพริกไทยค่อยๆโตขึ้นค่ะ พริกไทยขนาดนี้นำไปประกอบอาหารได้แล้วค่ะ ช่อนี้แก่จัดแล้วค่ะ นี่คือผลพริกไทยที่สุกแล้ว ผลสุกแล้วแต่ไม่ได้เก็บ ช่อนี้ร่วงเหลือเม็ดเดียวค่ะ นี่คือผลพริกไทยที่แก่จัดและก็มีสุกด้วย เก็บไปทำพริกไทยดำค่ะ คราวหน้าจะนำคลิปวิธีทำพริกไทยดำมาให้ชมกันค่ะ ติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ